ผู้ที่เข้าใจจะได้รับมัน ผู้ที่ไม่เข้าใจจะเป็นคนจ่ายมัน สมการสั้นๆ ที่เปลี่ยนชีวิตนักลงทุนมานับไม่ถ้วน A เท่ากับ P คูณด้วย 1 บวก R หารด้วย N ทั้งหมดนี้ยกกำลัง N คูณ T นี่คือสมการดอกเบี้ยทบต้น วันนี้มาแกะทีละตัวแปรกัน A amount ยอดรวมปลายทาง นี่คือจุดหมายที่เงินเราจะเติบโตไปถึง ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ทุกคนมี A ของตัวเอง P principal เงินตั้งต้น เงินที่ใส่ตั้งแต่วันแรก ยิ่งมากยิ่งโตเร็วตั้งแต่เริ่ม ในสูตรนี้คือกรณีใส่เงินก้อนครั้งเดียว ถ้าใครมีค่า P น้อย ยังสามารถปรับตัวแปรอื่นๆ เพื่อให้ A มากขึ้นได้ R annual interest rate อัตราดอกเบี้ยรายปี หรือพูดง่ายๆ ก็คือ ผลตอบแทนต่อปี ซึ่งแปรผันตามความรู้และความสามารถของคุณ N compounding frequency ความถี่ในการทบต้น คือจำนวนครั้งที่เอาดอกเบี้ยมารวมกับเงินต้นใน 1 ปี ตัวอย่างเช่น ปีละครั้งเท่ากับ 1 ครึ่งปีเท่ากับ 2 ไตรมาสเท่ากับ 4 เดือนเท่ากับ 12 หรือทุกวัน ผลกระทบ ยิ่งทบบ่อย เงินยิ่งโตเร็ว เพราะดอกได้สร้างดอกบ่อยขึ้น T time in years เวลาหน่วยเป็นปี หัวใจลับของสูตร เพราะ T อยู่ในเลขยกกำลัง เพิ่มเวลา 1 ปีไม่ได้เพิ่มแบบเส้นตรง แต่คือคูณซ้ำให้ทั้งระบบโตแบบ exponential เริ่มเร็วกว่าไปไวกว่า แต่ถึงเริ่มช้าแต่อยู่ให้นานขึ้นก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะงั้นอย่าประเมิน T ต่ำเกินไป เวลาคือเพื่อนสนิทของนักลงทุน และศัตรูหมายเลขหนึ่งของคนมีหนี้ ผู้ที่เข้าใจจะได้รับมัน ผู้ที่ไม่เข้าใจจะเป็นคนจ่ายมัน แล้วคุณล่ะ ปล่อยให้ T ทำงานให้คุณมานานเท่าไหร่แล้ว มาแชร์กันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Long Asset ด้วยนะคะ